ชีวิตสามรู้สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังจะตามพี่ชายไปดูการม้วนต้นกล้านะครับ แต่ไม่ทันละ เมื่อกี้สวนกับแกตรงทางที่เอาเมล็ดข้าวไปเพาะมานะครับ แต่เดี๋ยวจะกลับไปที่นาสมมุติเรื่องเหมือนเดิมนะครับ ไปดูแกปักดำครับ แต่ตอนนี้พามาดูน้ำในลำเหมืองครับ เนี่ยครับผมว่าอีกฟุตเดียวนี่คือล้นถนนแน่นอนเนี่ยครับโหน้ำท่าอุดมสมบูรณ์มาก เพราะเมื่อคืนที่เชียงรายนี่ฝนตกทั้งคืนเลยนะครับ เนี่ยครับ ดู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  เนี่ยครับ ชาวนา happy ครับ เห็นเห็นนู่นไหมครับนู่นนะครับ นู่นนกปากห่างครับ มาช่วยชาวนากำจัดหอยกำจัดปู ถ้ามีปลาผมว่ามันก็กินปลาไปด้วยแล้วครับ นี่ครับ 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 นี่ อันนี้นาของ <laughs> มีเปลยวนด้วย โอ้โหบรรยากาศสุดยอดครับ นี่ครับ นี่เดี๋ยวดู ดูพี่ชายครับ เท่ไหมครับ นี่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 แกเอารถนี้มาเลยครับ เพราะเมื่อกี้บอกว่ารถที่เอากล้าไปนี่ ตกหลบครับนี่ นี่ครับ จะตามแกไปเลยครับ สุดยอด